จะต้องไปออกบวชเพศพรหมจรรย์อย่างเดียวเท่านั้นมิผันเป็นอื่นไป กษัตริย์เจ้าจึงตรัสถามพราหมณ์ทั้ง8 คนพระโอรสตนบรรพชาสาเหตุใด เห็นนิมิตสี่คนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตพราหมณ์ได้ถวายคำ พระเจ้าสุทโธทนะคะนึงพระทัย มิอยากให้พระโอรสออกบวชนำจึงมีบัญชาเด็ดขาดประกาศคำนิมิตสี่ห้ามนำใกล้โอรสเรา แล้วพราหมณ์ทั้งหลาย ก็พร้อมกันถวายพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะ ซึ่งมีความหมายว่า ประสงค์สิ่งใด สิ่งนั้นย่อมได้ดังประสงค์ และบรรดาขัตติยวงศ์ทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมพิธีในวันนั้น ต่างก็มีความปิติโสมนัสยิ่งนัก จึงพร้อมใจกันถวายพระโอรสของตนสกุลละองค์ เพื่อเป็นราชบริพารของพระราชกุมารสิทธัตถะ ส่วนพระนางสิริมหามายาเทวี เมื่อประสูติพระบรมโพธิสัตว์เจ้าล่วงไปเพียง7 วัน ก็เสด็จที่วงคต ไปบังเกิดเป็นเทพพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตเทวโลก ตามประเพณีพระพุทธมารดาทุกๆพระองค์ พระเจ้าสุทโธทนะ จึงได้มอบหน้าที่การบำรุงรักษาเลี้ยงดู พระสิทธัตถกุมาร ให้เป็นภาระของพระนางประชาบดีพระน้านาง ซึ่งในเวลาต่อมาพระเจ้าสุทโธทนะ ก็ทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสี พระนางประชาบดีโคตมี ก็ทรงมีพระเมตตารักใคร่บำรุงรักษาพระกุมารเป็นอย่างดียิ่ง ถึงแม้ว่าต่อมาพระนางเจ้านั้น จะมีพระโอรสและพระธิดาถึงสองพระองค์คือนันทกุมาร และรูปนันทกุมารี แต่พระนางก็ยังคงคอยบำรุงดูแลเจ้าชายสิทธัตถะด้วยตัวของพระนางเอง ส่วนพระโอรสและธิดานั้น พระนางได้มอบให้เป็นภาระหน้าที่ของพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลาย คอยบำรุงรักษาแทนพระนางตลอดมา